ยน้องน้องมามาแล้วกับบ่แซนกับบ่แซนกับลมกับบ่แซนน้องกับคุณนั้นคะ
อ่า
นี่ผู้น้อยนี่มันให้
น้องดำก็มาบ่
มา แม่น้องดำกะลิ่นกับสมัยอยู่ในนี่ท้าย
แม่นแล้วเนาะ
โดย
เออพอดีว่าจุอ้ายเมื่อแล้วก็บัดหาหามาบ่เห็นบัดนี้
แม่นหลังจากที่กินข้าวแรงแล้วแล้วสิเกลือมา
เออ
หาบ่พ่อ
เออ
เมื่อวานน้องก็ไปย่างเลาะหาย่างฮอดลุม
แต่นี่ก็บ่เห็นเนาะ เออถ้าว่ามันไปเองมันนี่มันคือสิกลับมาอยู่เนาะ
โดยน้องย่านรถเหยียบ
รถเหยียบ
แม่
โอ้รถเหยียบก็ต้องเห็นดิทางมันเนี่ย
เหยียบมันไปกินมาแล้วหมาใหญ่เติบเลย
มันไปเขาป่าแล้ว
ก็เอาขึ้นรถเลยเลย
ตัวใดก็
บักเทิกเด้ รุ่นตัวนี้นี่นี่นี่รุ่นตัวการนี่มันใหญ่กว่าตัวการ
นี่ตัวการนี่บ่ เออมันมันสีแต่ก็คือว่ามามื้อนี้พุ่น
บางเทื่อก็คนจับเอาไป
เห็นมาสองสิบ
คนเนาะ
แม่น
เนี่ยเนี่ยคนจับเอานะ
มันน้องมาเลยก็น้องคุณน้ำพักเลยน้องบ่ได้เห็นเพิ่นลิ้นรถอยู่แล้วเราให้
ชาวรถเหยียบไม่ต้องเห็นน่ะ โอ
ให้ว่าอ้ยากไปหาบักโบ้เราว่า
บ่
เปิดภาพมามื้อนี้อยู่ที่บ้านสาวทองมีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวบ่เคยเข้ามาตั้งแต่เพิ่นย้ายมาอยู่บ้านบ่าวสิงห์นี่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแหกมานของปี สองพันยี่สิบหกก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นหรือว่าพ่อแม่ทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮอดบ้านไปที่เรียบร้อยบ่ต้องว่าหลายพี่น้องเอ้ย
ดูเด้ออย่าเป็ดเข้า
เฮีย
สบายดีบ้าบุญเผย
สบายด
โดยสบายดีเด้อ
ี
สบายดีสาวทองมีพี่น้องเอ้ย
อ่า
บ่ได้เคยเข้ามาเห็นแต่ในคลิปแต่หลายช่องมาถ่าย
เนาะ
ได้ยินข่าวว่าย้ายมาอยู่บ้านใหม่ดีใจน้ำเด้อ เป็นยังไงนอนนอนรับพันดีอยู่บ่ นอนรับพันดีอยู่เนาะ
เด็ก
มาแต่ทางไหนคือว่าไอ้ลุงตุงนางมา
มาแต่บอลอยู่เก่าพุ่นแหละไอ้เอ้ย
เอา
บอลเฮ็ดเวียกบอล
ใหม่เพิ่นเด้
เผาถ่านคุณบ่
โดย
อ้าโต้โหพี่น้อง
มันเฮียสิ
ลูกเจ้าเบิดบ่เนี่ย
อันน่ะ
อันนั้นหลานบ่
มื้อวานนี้มื้อมื้อวานนี้บ่มันเฮีย
มือมือน้องไปซื้อน้ำน้ำหมอแซง
มื้อนั้นเลย
โดย
ตอนคืนบ่คือตอนไหนตอนตอนเว้นนี่บ่
โดยมันเพิ่นแล่นออกไปน้ำน้องอยู่ข้างน้องกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นแล่นน้ำก้นรถบ่น้องขึ้นรถแล้วก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นเลย ลงเข้ามาสีแดงๆเกลือเข้ามาผัดหาบ่เห็น
อ่าเห็นเลย
โดย
มาบัดนี้แปลนเบิดเนาะ
แหมมาแล้วมาเนี่ยเอาไป
แปลนมาแต่ก่อนหกบัดนี้แปลนเอิดเติด
น้อง โอ้ย
สำเริญวัดบัดนี้
เดินวัด
แม่นแปลนอหลีแล้วพี่น้องเอ้ย
มันก็ดีมันกับเมื่อแล้วเนาะ ไปอยู่
เมื่อนะปุ๊บ
งามเลย
เรือจะมาน้อยนะ
ปลาน้อยเนาะ อืม ก็ เบิ่งแล้วเนาะ เป็นเป็นเป็ดเป็นหยังก็เอามาแล้วก็
ต้องได้รักษาได้เนาะ
ต้องต้องให้น้องมันอาสิดาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้มันอยู่เนาะอ่าเอาเทื่อบ่บ่ได้เรื่องเทื่อมันอยากถึกบอลปองมันมีหัวมันออกแน่เนาะ
มันออกเมื่อนั้นมันก็บินออกโน่นลกปีกมัน
อ่า
ปองไหนเป็นเป็นปองแบบนี้จังสาเนาะ
ม้าหมุน
บางเทื่อมาเขาเจ้ามามันเข้ามาคบก็มี ว่าบ่ได้ตัวนี้เนาะ คันเฮาบ่รักษากะ
คือหลังจากที่ว่ามือมือมาเมื่อนั้นน่ะมือมาซื้อน้ำได้หมดเนาะว่าแสนมาเนาะ ชุด ง่ายเมื่อน่ะบ่ตอนนี้ตอนมันสิเฮีย
น้องก็บ่ฮู้เพิ่นเหี่ยยามใด
แต่ว่าแต่ว่าเฮียมื้อนั้นเนาะ
โดยน้องน้องมามาแล้วก็บ่แซนก็บ่แซนก็ล้มก็บ่แซนน้องก็พูดนั้นคะ
อ่า
นี่ผู้น้อยนี่มันให้
น้องดำก็มาบ่
ว่า แม่น้องดำกะลิ้นกับสมัยอยู่ในนี่นะ
แม่นเนาะ
โดย
เออพอดีว่าช่วยเมื่อแล้วก็บัดหาหามาบ่เห็นบัดนี้
แม่นหลังจากที่กินข้าวแลงแล้วแล้วสิเกลือมา
เออ
หาบ่พ้อ
เออ
เมื่อวานน้องก็ไปย่างเลาะหาย่างฮอดลุง
แต่นี่ก็บ่เห็นเนาะ เออถ้าว่ามันไปเองมันนี่มันคือสิกลับมาอยู่เนาะ
โดยน้องย่านรถเหยียบ
รถเหยียบ
แม่
โอ้รถเหยียบก็ต้องเห็นดิทางมันเนี่ย
เหยียบเอาไปกินเลยเลยหมาใหญ่เติบเลย
ยุ่งเข้าป่านะ
ก็เอาขึ้นรถเลยเลย
ตัวใดก็
บักเทิกเด้ รุ่นตัวนี้นี่นี่นี่รุ่นโตการนี่มันใหญ่กว่าโตการ
นี่ตัวการนี่บ่ เออมันมันฉี่แต่ก็คือว่ามามื้อนี้พุ่น
บางเทื่อก็คนจับ
แม่นมาสี
คนคนจับเอาไปเนาะ
มันออกสีม่วง
งมเนาะ
แม่น
เนี่ยเนี่ยคนจับเอานะ
มันน้องมาแล้วก็น้องคุณน้ำพักเลยน้องบ่ได้เห็นเพิ่นลิ้นรถอยู่แล้วเราให้
ชาวรถเหยียบมันต้องเห็นน่ะ โอ
ให้ว่าอ้ยากไปหาบักโบ้เราว่า
บ่
มาแล้วน่ะเออว่าจะ
นอกนี่บ่
แม่นอยากไปหาบักโบ้แม่พาไอไปหาเนี่ย น้องรถถ่ายคลิปอยู่เนาะน้องก็เลยว่าเราอยู่ทงหน้าผู้ลูกบ่ได้จากเอิ้นมาว่ะ
อ่า โดย
หลังจากที่ชุมายเมื่อแล้วน้องก็เกลือเขาห้องแนวได้ก็บ่เห็น ก็ไปห้องใส่หมอหนึ่งแล้วก็นั่งโค้งทางมาก็จนเลิกก็บ่เห็น
อืม
ห้องใช้มหนึ่ง
ห้องเจมหนึ่งบ่
แพงกว่าเอิ้น
อืม
อ่า
เป็นเนาะเรียน
ถ้าว่ารถเหยียบรถหยังอะคือสิสิเห็นเนี่ยคนบ่ไปนั่นดอกเหยียบเนาะ
แม่นย่าน
แต่ย้อนคนเอาไปนี่แหละ
คนผู้เขาอยากได้เนาะ
นะผู้เขาอยากได้นะ
เขาจะเอาไปเลี้ยงอะแหละ
อ่า
อืมมีแต่ตัวตุ้ยๆเนาะงามผู้เราได้มาไง
น้ำตาจะนองที่นอนมานี่เนาะ
คิดฮอดมาพี่น้องเอ้ย
อ่า เป็นได้คือไห้ อ่า
เป็นฮอดท้องสามมื้อนี้เลย
ลูกถามเลย
คิดฮอดมานี่ได้ เออบ่แล้วเราเกืองเวิร์มาแล้วนะมีแต่ตัวตุ้ยได้
แม่น
โอ้ มาเมื่อนั้นคือว่าชำนึงมามื้อนี้แฮงใหญ่มื้อนี้
กินข้าวอิ่มเด้
อันนี้กับเพิ่นโทรบอกว่ามาน้อยจะไปแล้วเด้
เออ
อย่างกันมา
เลยย่างขึ้นมาเนาะ อ่านี่แหละพี่น้อง
บ้านล็อกมาอยู่มันคือออกได้
บ่มันออกบ่ได้มันมีหมุนเด้
มันรอดออก
อ๋อ
มันหมุนหมุนหมุน
มันหลอดมัน
มันหลอดออกได้เนาะ
ออกแถวปองแถวหยังกันแล้ว
มันคอดหมุนออกตัวออกตัวน้อยสิได้หนึ่งเทื่อมันออกไป แม่นบ่
ไปลิ่นมาหน่อย
อ่า
มันยังหรือเปล่ามันออกไปคนเอา
น้องเถื่อมาเฮือนเพิ่นมากับขวดเข้ามา
อ่า ยังได้อยู่ค่ำกลางคืนแต่ละมื้อแต่หยังบ่ได้มีไผมาหรอกว่าบ่มีคนมาหยังมาหรอกว่า
บ่
เออ
ให้น้องดูดน้ำแน่
ตอนเว้นนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นกลางคืนมานอนอยู่พี่เนาะ
โดย อามาแม่มามาให้น้องดูดน้ำ
อ่า
ไปเลย
ก็สามคนคุณบอก
บ่
สอง
มื้อนี้ลูกบ่สร้าง
นะ เอาใช่ไหม
ก่อสร้างใกล้นี่แหละว่า
อ่า
เอ้าเพื่อนเพิ่นหลังจะสูงมากลงแน่
อ่า ลมแรงพี่น้องเลยเนาะ
ลมแห้งอะลีมื้อนี้เนาะ ปีใหม่
มาก็แต่บ่ได้
เข้ามาได้สองสามมื้อแล้วลมแห้ง
บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเลยถือว่ามามื้อนี้ก็ อ่าได้ยินข่าวบ่ดีไปได้มื้อนี้เนาะโอ้ยมาเพิ่นเฮียพี่น้องเอ้ย อ่าบ่รู้ว่าเฮียในแบบใด แต่บ่เห็นบ่ได้บ่มีวี่แววเลย อ่า อ่าแล้วบ่เห็นแล้วก็ เลี้ยงเอาตัวมันยังนี่แหละเนาะ
แม่น
เอาบ่รู้ว่ามันเป็นแนวใด
เฮ็ดจั่งใดเฮา
จักสิแม่นคนเอาไปจักสิแม่นรถเหยียบบ่หรือว่าสิหยังถ้าว่ามันอยู่นำนี่มันหักสิมา
บ่รู้จักว่ามันไปทางใดเนาะ
หมูมากเลยอ่ะ
รุ่น
สามมื้อไหนติ
สามมื้อแล้วเราคอยนี่เรา
จนเอิ้นชั่วโมงหนึง
จักห้องใช้มหนึ่งจักว่าหยังบ่ยาเออสุดท้ายแต่พามาหน้าก็ยังบ่เห็นมาเนาะ เออ
เอาหมด บอกมาเล่า
ฮะ ให้มาน่ะ
จำเสียงรถได้ปานนั้นพุติ
เอ๊ะแม่นแน่น่ะรับแปลงมานี่เด้
ว้าโตจื้อเขาเสียงรถ คันบ่ได้เห็นนะหาว่าพอมาแล้วว่าซั่น
มาแล้วมาแล้ว
แล้วจือเสียงรถละเสียงรถสิ่งนะจือได้นะคะ
อืม
คันนี้แต่ว่าเราติดเจ้าติดอย่างเงี้ยนะ เออ แปลงมาแล้วพี่น้องเนาะ มันก็นี่ เพิ่นย่างมาให้เมียย่างมา
รถเสียแปลงบ่ทันแล้วตอนนั้นเนาะ
อ่า ย่างมาก่อนรับเป็นห่วงมาเป็นห่วงเป็ดเป็นห่วงหยังแล้วเนี่ยเนี่ย
แม่นเป็นห่วงสิ่งของนั่นแหละ
มา เอามาใหญ่ขึ้นมาน้ำ
เออ แม่นเบิดแล้วว่ามันมาแดงตรงนั้น
มาแม่ก็แม่นะมาลูกมาป้าเพิ่นเลี้ยงไว้แต่แต่กี้ เพิ่นไปอยู่แล้วมันก็อยู่น้ำน้อง
เออ วางล่มด้วยครับมันขึ้นรถได้น่ะ
ไม่ฟังกันลมอ้ายแม่แม่
รถล่มทับได้ฮะ
เออ
อู้เนาะ ดื้อขนาดพี่น้อง
ครับ
หลายเทื่อได้รถที่ล้มทับนี่
ไปแต่เช้ามันบ่ไปหาน้องดำไปเช้ามันบ่
เลยออกไปเข้าต้องเข้าเข้ามันก็ออกไป
เฮ็ดโต๊ะดิ เฮ็ดโต๊ะแบบนี้บ่ เฮ็ดตัวนี้บ่
งามเนาะ
แม่น
มันมากินข้าวบ่ แม่นบ่ เอ๊ะ หาแต่งให้เพิ่นกินก่อนก็ได้ ถ้าเพิ่นอยากข้าว แต่งข้าวแต่น้ำให้เพิ่นกินก่อน หาลองอยู่บ่ให้แบ่งรถ อายันมันบ่อยู่ดอก เดี๋ยวเขาต้องเชื่อมติดเลยถึงจะอยู่
มันฮัก มันฮักสั่นแฮงเลย
เอ่อถ้าว่าเขาเชื่อมแล้วได้ แต่ว่าซื้อน็อตใช้น่ะบ่อยู่คือเก่า
เชื่อมแล้วน้องเคยไปเชื่อมเทื่อหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วเพิ่นฮักออกอีกได้ซื้อตัวใหม่ก็เชื่อมอีกมันสั่นแฮงนะ
ไปครับไปเบิ่งรถเพิ่นก่อน
เป็ดกะเป็ดเจ้าบ่
โดย
เอามาเบิดบัดนี้เนาะ
ยังมีคนช่องแม่เพิ่นผักไข่
อยู่พุ่นยังสองแม่เพิ่นพักไข่อยู่
โดย เพิ่นยังผักไข่
ถ้ารอให้เพิ่นพัก แล้วซะก่อนจังเอามาก็ได้
แม่น ขัดง่ายย่านเพิ่นบ่พัก
แม่นคันย้ายแล้วเดี๋ยวเพิ่นห้างห้างบัดแฮงสิเสียลูกเป็ดไปอีกเนาะ
แม่น เพิ่นผักได้สองชิ้นสามชิ้นแล้วเด้
มาอยู่นี่โดนแต่ละบ่นี่ ได้แล้วบ่จักสองอาทิตย์ฮอดบ่
ยังยังบ่ฮอดประมาณอาทิตย์นี่แหละ
ประมาณทิศทิศกว่านี่เนาะ
โดย อะไรยังว่าน้องก็หาก็มาอยู่มาเพิ่นก็ยังบ่ลืมปานใด สมมุติน้องลงไปเพิ่นก็แล่นลงนำ
โดย คิดว่าเพิ่นไปอยู่บ่อนเก่าพุ่นกลับมือหาพุ่นบัดบ่เห็น
แม่นก็บ่เห็นเมื่อวานน้องก็เข้าไปขอเบิ่งในโรงงานเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่เห็นเพิ่นน่ะ น้องก็ย่างเลาะแถวหนทางก็ว่ารถตำก็บ่มี
คันว่าบ่มีผู้จับไว้ มาใหญ่เติบต้องมานะเนาะ
แต่กี้เราเคยแล่นนำน้องน้องเห็นน้องออกไปแล้วแล่นนำหลังรถหักเราลบมาถ่าคืนอยู่เรือน
โดย
น้องก็เลยคิดว่าย้านรถเหยียบ
โดย
เพราะว่าลูกน้องเพิ่นก็ได้ให้หาเด้
อัน อันนี้ย่านเขาเจ้าผู้อยากได้นะย่านเขาจับเอา
โดย
ก็มีแต่เลี้ยงเอาตัวที่มันยั่งนั่นแหละเฮ็ดจังได๋ซะมันบ่เห็นนี่เด้
ก็นอนมาคืนนี้ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าก็ลุกมาเบิ่งก็บ่มี
สามมื้อสี่มื้อแหละ
โอ้บ่มาแล้วเนาะว่ะ
บ่แม่นเพิ่นที่หลายมื้อแล้วเนาะ
โดย
สามสี่มื้อแล้ว
สามมื้อนี่น่ะเด้ มันแต่กี้เราแล่นไปนำเราก็แล่นลบมามาถ่าอยู่เรือน อันนี้ก็สามมื้อยังบ่เห็นลบมา
ซะในคิดในใจนี่ว่าคุณเอาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ หรือว่าจังได
บ่แน่ใจอ้ายเอ้ย
คันว่ารถเหยียบนี่ต้องเห็นคราบต้องเห็น
บางทีเขา
อันนั้นอันนี้มัน
บางทีเหยียบแล้วเขาก็เอาขึ้นรถเลย
มาใหญ่เติบเลยเนาะ
แม่
รอดรอดของรอดรอดได้บ่รอด
แม่น
<laughs> รอดเขามาเนี่ย
ผูกลอดเข้าลอดออก
ออกไปทั้งเมย์ทั้งลูก
คันว่าคนบ่อยู่มันก็สิลอยไปนั่นแหละนี่ฮะ
รอดคนรอด
เออครับนี่มันโล่งมันเย็นนะอยู่นี่
แม่น
แต่ปลาอ้อยนั่น
เห็นแต่น้ำคิดได้ไหมมา
ต้องนะลูก
แฟนอาเติดบัดนี้ฮะตอนข่อยมาตั้งตอนนั้นน่ะหกได้
บ่
โดนแล้วข่อยมา
อ้าวกับบิ๊กมันแสบตาโอ้ย
ตั้งแต่แถวป่าบกนี่เป็นป่าเหมือนแอร์อยู่นี่ฮะมาบัดนี้เป็น
นั่นนะตอนเรามา
ไหนาเบิดพี่น้องเอ้ย
มาซื้อมาตอนนั้นแหละ
แม่น
เฮ็ดที่ต้มตูบนี่ยามฝนช่วงนะเว้ย ขัดมันยังอยู่
มาบัดนี้
นี่จะเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังไว้แล้วก็เฮ็ดอ่างหน้าให้เพิ่นดินแล้วมันจังบ่ไปใจ เอ่อย่านมันลงหนองหนองหนองน้ำ
คอหันยังยังบ่มีแนวแอมทางนี้
ย่านเพิ่นบินไป
ทางนั้นเดี๋ยวน้องอันเก็บเบิ่งกระดาษคนเดือนนี่แล้วพอดีทางนั้น แม่นทางนี้ เก็บไว้แล้วเอา
โอ้เอ๊ะเอ๊ะมันบ่ทางนั้นน่ะ
โดย
ข้างน้ำเอ๊ะแล้ว
กะว่าสิแอมแล้วเพิ่นมีแตะนางเลย
อ่า
มีแต่เอาตะปูตอกว่าสัญญาณทางนี้
อ่าตัดเอาไม้อย่างมันนี่แหละปลาปีเลยมันทำรับเอ๊ะไว้ เอามาเอ็มให้อย่างนี้ก็มันจะบินไปได้หรอก
ไม่ออกไม่ค่ะ
โอ้เป็ดเฮียแม่งอีกแล้วเนาะ
<laughs> หาน้ำอีกสิเป็นห่วงเป็ดอีกบ่แห้งอีก
หาเลาะแถวหนองน้ำหนองนี่มันก็บ่เห็นอีกแล้ว
เพิ่นบินมือน้ามาตะมิดคุบ แป้งอ้อยแป้งน้ำน้องไหลคุบ
เออ เนาะเป็ดนี่มันอยากบินอยู่แล้วเนาะประมาณนั้นบิน
แม่นเป็ด เป็ดบินไกลได้เป็ดอันนี้ฮะ
คนไม่บินแล้วเนาะเปิง
ก็มาหันในอยู่พุ่นน่ะน้องบ่มีคอกน้องให้เพิ่นอยู่ในน้องน้ำลังเถื่อคนมาจับมาหยังพอได้เพิ่นบิน
เออ โอ
เพิ่นละบิ้นเก่งบัดนี้ ไล่คุบเอา แต่ก็สองมือนี่เดี๋ยวนี้สองมือสามมือแล้วลืมแล้วแหละ
ตอนมื้อนี้เนาะ ดึงแล้วมาอยู่ปีใหม่แล้วบัดนี้ แต่แต่เจ้าของก็ยัง ดึงเลยเด้
แม่น
ดึงเลยเด้บาด
ไปก็ยังคืนฮอด
เฮามาอยู่เฮาเอา
เบิ่งคือเบิ่งไปพุ่นนี่ยังบ่ทันค่ำมานะอยากมาเลยก็ยังลูกคือบ้ามาแล้ว
มา
เฮาเอาสิ่งเอาของมาเนาะเฮาก็เป็นห่วงสิ่งของเฮาหั่นแหละ
เป็นห่วงไอ้
แม่น
อีกอย่าง
เอาเป็ดเอาไก่มาเอาหมูเอามามากอะ
เฮาก็หาก็มาอยู่เนาะบ่ ว่าเป็นอะไร เอาไปกินไปไปสู่อีพอกินเฮือนครัว
ได้ยังกินนะฮะ
เบาแอนเพิ่นแหว่ซอดำเพิ่นละซื้อต้อน
โอ้
กำ
คำ
กำกับข้าวต้ม
คำข้าวต้ม
กำกับข้าวต้ม
กินเฮือนครัวไปไปกูไปให้พอกูไป
เออ มีแต่เฮานั่นแหละจังบ่อยากออกอะเนาะเอาไม้หยังเอาไม้เอาหยังไปตอกไม้มันออก มันเป็นมานะ
คือเก้าอยู่หุ่นกับขวัด
เขาตอกบ่หนึงก็ไปคอดมันมาอีกเนาะ
อยู่นี่ก็มี
อ่า
ฮอดคนรอดเข้ามาลูกน้องนะเวลาน้องหลอกเพื่อนแล้วรอดเข้ามา ถ้าแม่นผู้เจ้าอยู่แล้วเขาก็บ่ไปดอก
และปีใหม่ที่พากันไป กินอยู่ไส
บ่ได้ไปไสแล้วนั่งคลองทางหมาน้อยแค่นี้
ไปซะเลย โอ้
ปีใหม่บัดมาเฮีย
นั่งท้องครับ
แล้วก็หาไปหาเฮือนเราเราก็ว่าบ่เห็นแล้วก็เด้อแล้วก็บ่มาก็มีแต่คิดชวดว่าเราย่างออกน้ำน้องหั้นแหละ
โอ
ย่างออกแล้วแม่เราหันแหวเข้าสวนอ้อยแล้วน้องก็ล้มกับเบาแสนก่อนสิขึ้นรถน่ะก็ล้มกันเทิงเติบ
้ เออ
แล้วจะได้ย่างขึ้นรถแล้วก็บ่ได้เบิ่งมองแต่ล้มกับผู้นี้อยู่เทิงรถหั้นก็ได้
อืม
เราบ่ฮู้ว่าเราสิแล่นนำก้นรถหรือบ่ ลบมาลบมากับน้องลูกน้องคือเราว่าแล้วผู้น้อยน่ะเราให้เราว่าอันเขาอยากไปหาบักโบ้เราว่า พาขอยไปหาแหน่ น้องเราคือว่ามาลิ้นอยู่ทงหน้าแต่ละมือเพิ่นเคยไปลิ้นเด้ค่ะ ทำมาเอาเกลือเขาผัดหาบ่เห็นอ้าวว่ะ
อืม
โตกับโตแพงซั่นแหละไปเลย มื้อนั้นน้องบ่ทันเกลือเพิ่นแหน่
เนาะ
บ่ทันกินข้าวเช้า แต่ว่าห้องมื้อนี้ก็สามมื้อแล้วเพิ่นบ่มาแล้วแหละว่ะ
ไปเข้าลาว
เสียเลยแล้วแหละ แม่นนะ
เขาเราปีใหม่ก็กะยามมาแล้วเนาะ
เมาข้าง
สามมื้อเลย
คะแนนสาวดำไปเป็นน้องยังมา
เมาข้างจังไดก็พอมาแล้วเนาะ
มันมองข้าม
เนาะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว สามมื้อนี่สี่มื้อนี่ยังบ่เห็นมาอยู่
ยันกับดาวอยู่ค่ะว่ายันบ่แม่นเข้าดาวยันกับดาว
กับเราเลย
บ่ยัน ไปแล้วมันเลยแหละ ยันเปลี่ยนผู้ใหม่บ่จัก
แสดงว่าคนบ่อุ้มก็รถเหยียบเท่านั้นแหละอยู่แถวนี้เราก็ลบมาแล้วเราลือ
แม่
ตะกี้เพิ่นก็เคยแหละ
ย่านย่านย่านคนแหละเนาะ
แมน
เออถ้าว่ารถเหยียบมันต้องเห็นร่องรอยถึงเพราะว่าหมาน้อยจะไม่จะมาได้เหยียบบางทีมันมุ่นได้จ้ะมันแปรได้รถ
แม่ เนาะมาเถิด
เอ้า
ของห้องตีนรถเลยเนาะ
อ่ารถเหยียบ
คันว่ารถใหญ่เหยียบต้องแปรอยู่แล้ว
อ่า
น้องก็เลาะเบิ่งแถวหนทางก็บ่มี
เห็นเนาะ
คันแบ้ตัวใหญ่ก็ยังแปรเนาะ
อ่ามุน
ก็บ่มี
แต่เตะซาไส้ไหน
แมน
นี่นี่หมามันใหญ่เนาะ เทื่อมัน ดูว่าเจ้าไปนี่เนาะไปน้ำเทื่อไปทางรถลงเรือดีคนห้องเราไปแล้วคนเรา
แม่มาน้อยเนาะ
มันอยากได้นะ โอ้หมามันบ่ได้ขี้ได้เนาะมันงามบ่
เฮ้ย
นะ
มีรถวิโก้บุกเพื่อนน้องทองมีมื้อนี้
กาวจิตอุทุพร
บ่จิต
ป้าตกพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อะไรพี่น้อง
คุณ
มาแล้ว
คอยแล่นเนี่ยนะว่าซั่นพี่น้องรถ
ฮะ
รถวีโว่
เป็นมาแล้วเหรอวะ
ว้าโธ่มา
พากันไปวัด
ไปวัดมันท่านใจ ท่านใจ ไปน้ำเพิ่น เมารถ
ไปแล้วเพิ่นมันเมียเมารถเลยบ่กล้าไปทางใด
ขี่รถใหญ่ยี่น่ะเมา
อยู่นอกก็ยังวิน
วิ่งเลย
เอาอีกแน่
ก็ไป
สมพอจึง
โอ้
บ่ได้น้ำหมูจักเทื่อดอกตัวนี้เนาะพอได้แต่รถไถแล้วเจ้าน่ะ
แล้วจากนางได้รถใหญ่ก็โม่นะ
ฮะ
ป้าบุญเผยพอได้แต่รถไถแล้วเจ้าน่ะ
ว่าฉันแหละ
มันก็อยากได้อยู่เนาะเฒ่า
อยากได้อยู่แต่หักกินได้เมา
หักหักวินซื่อๆเนาะก็อยาก
เออ
จะได้แต่เพื่อเป็น
ได้อยู่หั่นแหละ
อยากได้อยู่หักวิ่งซื้อ
เป็นของเจ้าของเลยจ้ะ
เป็นของเจ้าของบ่เมาบ่
แล้วเถื่อมันบ่วินเนาะ
บ่เมาใด
ขี่รถหมู่บางเทื่อเมาเนาะ
อ่า
นั่งหน้านั่งหลังก็โอ้
วินนะ
กินยาไว้ก็ยังบ่อยู่
แม่น
ว่าเสียไปชวนอยู่โดดโอ้ยผมบ่ไปน้ำดอกข่อยว่าข่อยจะขี่รถจักรไปหามันแหละว่าน้องเพิ่น เรา
เอาอายเจ้าคือไปน้องซะ
ครับ
ป้าโตรถวิรถวีโวบุกบ้านสาวทองมี
สบายดี
มาแต่ทางไหนเด้
เดินเลย
ไปพุ่นบ่ค่ะ
มันน้องได้บ่ไป
เจ้าไปวัดพุ่นด้วย เพราะว่าเจ้าไปพุ่นได้
ไปไป เรียกเรียกที่นี่เพิ่นก็ ไปหาน้องด้านะ
มากับคำบ่
มาลงครับ
เนี่ย
มา มาฮอดที่นี่โดดเห็นน้องทองมีไปไห้ไปหยังอยู่ บ่ฮู้นำเพิ่น เพิ่นว่ามาไปเข้าดาวแต่ปีใหม่บ่มาจักเทื่อห้องชายหมู่หนึ่งกับเมื่อยห้องว่าซั่น
มานะ
โดย
บ่เห็น
มาดินน้ำ มีบอกปีใหม่แล้ว บอกตั้งแต่
มากับไผบ่จิต กับบ่คำสองคนบ่
บ่คำสองคนมานี่
มาแต่บ้านบ่เด้งหรือว่ามาแต่ทางใด
มาแต่บ้านหัวยาง
มาแต่หัวยาง
มอบเครื่องให้น้องด้าเพิ่น
ก็เลยยาวมาพี่เลย
แม่ ไปกินข้าวอยู่หั่นนะครับ
มานี่บัดนี้เนาะ
แม่
อ่ะพี่น้องเอ้ย
มานี่แล้วก็สิไปหาน้องดำมาไปนะเจ้าไปนะ
บ่ได้แวะน้องดำมาแต่พูนมาแต่บ้านดงกระพุ้ง
ไปหาให้
ไปว่าจะไปหาบ่าวผู้แต่ว่าบ่เห็น ก็เลย มานี่พ่อบ่าวบุญเพย เพิ่นก็ว่าไปไปหาสาวทองมี เราย่างมาบ้านแล้วว่าซั่นก็เลยมานะเพิ่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้ตั้งแต่ว่า ได้ยินข่าวเห็นในคลิปว่าเปลี่ยนเจ้าของใหม่
เจ้าของที่
แม่นก็เลยมาถามเพิ่นว่าเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงนอนรับฝันดีอยู่บ่เพิ่นก็ว่า นอนรับฝันดีอยู่
เนาะ
ว่าจะถามเอาเลขยันเพิ่นบ่ฮู้แน่ก็เลยว่าบ่ถามซะตัวนี้
โอเค
อ่าโอเค พี่น้องเอ้ย
อ่าพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแปลนเออเติร์ดบัดนี้ฮะเปลี่ยนเจ้าใหม่ เปลี่ยนเจ้าของใหม่เปลี่ยนผู้อยู่ใหม่แล้วก็ มีหนานพักมีอันนั้นอันนี้พี่น้องเอ้ยเป็นพวก ต้นไม้ต้นอย่างนี้ก็คือสีงามอยู่บัดนี้ฮะเพราะว่าเรานี่เป็นคนดุดุมันแล้วก็หดน้ำหดในพี่น้องเอ้ย หัวข้าหัวอิงไข่ แล้วก็เป็นคน นี่แหละ แตกต่างกันกับเจ้าของ เก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเจ้าของเก่าก็เป็นเป็นคนแบบบ่มีครอบมีครัวเป็นคนสันโดษเป็นคนแบบโดดเดี่ยวหั่นแหละพี่น้องว่าอะไรก็ดีเนาะโอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ หลายนาทีพอสมควรพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมา ก็ขอให้ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนั่นแหละเนาะ ปีใหม่ปีนี้ก็จง ร่ำรวยเงินคำ สุขกายสบายใจร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดี